2มีการไปรับเอกสารณสถานที่ที่ไม่ได้ระบุไว้ในราชกิจจานุเบกษาคือมีการรับเอกสารที่สน.ดินแดง เพราะฉะนั้น ต้องมีคำตอบเกี่ยวกับขบวนการที่ผ่านมาด้วยว่าถูกต้องและสมบูรณ์หรือไม่ 3. สิ่งที่สำคัญ ถ้ามีการเลื่อนการเลือกตั้งจริง ต้องขอย้ำครับ ว่าพี่น้องประชาชนวันนี้ ต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง การเลื่อนการเลือกตั้งต้องตอบโจทย์เรื่องของการปฏิรูปด้วย ไม่ใช่เป็นการเลื่อนการเลือกตั้งและให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการแบบไม่มีกำหนดแบบนี้รับไม่ได้ ที่สำคัญที่สุดครับ สิ่งที่เป็นประเด็นที่กปปส.จะต้องติดตามและฝากพี่น้องสื่อมวลชนรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ติดตาม ก็คือเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เมื่อเช้านี้ที่บริเวณศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการกระทำการเกินกว่าเหตุ คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลผอ.สรสผอ.สรส ได้ออกมา ชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังเพื่อที่จะปกป้องการทำงานของเจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการกระทำการเพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่ครับ แต่เป็นการกระทำการเกินกว่าเหตุเป็นการประทุษร้ายต่อพี่น้องประชาชน เราได้ตั้งข้อสังเกตไว้ ว่า 1. การทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก่อน มีการแจ้งเพียงครั้งเดียวครับ ทั้งที่บริเวณที่เกิดขึ้นที่เกิดเหตุนอกจากกลุ่มผู้ชุมนุมแล้ว ยังมีโรงเรียนมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนในบริเวณข้างเคียงมีมัสยิดมีผู้สื่อข่าวมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มีการแจ้งเตือนก่อนที่จะยิงแก๊สน้ำตาจะฉีดน้ำหรือจะยิงกระสุนยางมีการแจ้งว่าจะยิงแก๊สน้ำตาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นก็กระหน่ำยิงอย่างไม่หยุดยั้ง 2. มีการกระทำการที่เป็นการลัดขั้นตอนการปฏิบัติครับ จากเริ่มต้นที่มีการยิงแก๊สน้ำตา ประชาชนได้ออกมาอยู่บริเวณนอกของสถานที่รับสมัครแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่หยุดยั้ง ระดมยิงแก๊สน้ำตาจนหมด นะครับ หลังจากยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ยังฉีดน้ำผสมสารเคมีที่เราเห็นเป็นสีม่วง ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไม่หยุดยั้ง นอกจากยิง น้ำผสมสารเคมีก็ยังยิงกระสุนยางและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนจริง ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้ด้วย 3ครับ นอกจากเป็นการกระทำการที่ลัดขั้นตอนแล้ว ยังเป็นการกระทำการที่เกินกว่าหลักสากลหลักมาตรฐานในการปฏิบัติ ในการใช้กระสุนยางนั้น แทนที่จะยิงต่ำกับยิงสูง ผมมีภาพครับ ของพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับ ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กระสุนยางยิงใส่เข้าคางบริเวณคาง เป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว ASTV นะครับ ที่ หนักไปกว่านั้น การยิงแก๊สน้ำตาก็ไม่ได้ยิงแบบที่สากลเขากระทำกันนะครับคือยิงขึ้นสูง มีการยิงแก๊สน้ำตาด้วยปืน ยิงวิถีตรงเข้าใส่ผู้ชุมนุมและมีผู้ชุมนุมท่านหนึ่ง ถูกยิงเข้าใส่บริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่สำคัญครับ มีการใช้กระสุนจริงในการปฏิบัติหน้าที่ขณะนี้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสท่านหนึ่งกำลังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีซึ่งผอ.โรงพยาบาลราชวิถีได้แถลงการออกมาแล้วว่า ผู้บาดเจ็บดังกล่าวเป็นผู้ชุมนุมที่ถูกยิงโดยกระสุนปืนจริงนะครับ ซึ่งทั้งหมด ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ ไม่ได้เป็นการกระทำเพื่อปกป้อง หรือดูแลการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้สมัคร แต่เป็นการประทุษร้ายต่อประชาชน ในขณะที่ประชาชนถอยร่นออกมาแล้วอยู่บริเวณรอบนอกแล้ว ก็ยังปฏิบัติยังยิงแก๊สน้ำตายิงน็อต ยิงกระสุนยางยิงกระสุนปืนทำร้ายประชาชนอย่างต่อเนื่องขณะนี้ก็ยังไม่เว้นครับ เราต้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหยุด ทันทีเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ และต้องขอแจ้งผ่านพี่น้องสื่อมวลชนครับนอกจากมีการประทุษร้ายทำร้ายคุกคามประชาชนในพื้นที่บริเวณการชุมนุมแล้ว นอกจากพื้นที่นอกพื้นที่บริเวณการชุมนุมก็มีความพยายามที่จะคุกคามการทำงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประชาชนหรือแกนนำกปปส. วันก่อน บ้านคุณจิตภัทร ภิรมย์ภักดี ก็มีมือดีโยนระเบิดเข้าใส่ เมื่อวานนี้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นหยกๆครับ บ้านคุณอัญชลีก็ถูกทุบกระจก และเลวร้ายมากที่สุดครับ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยซึ่งผมจะขออนุญาตให้คุณสาธิตนั้นได้อธิบายกับพี่น้องสื่อมวลชน
ขอบคุณนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ พี่น้องซึ่งรับชมการถ่ายทอดสด ทางบลูสกายและทางเครือข่ายอื่นอยู่ในขณะนี้นะครับ ผม จะขอถือโอกาสนี้ได้ แถลงข่าวถึงข้อเท็จจริง ที่เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น กับบ้านพัก อาศัยของผมที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือเมื่อคืนนี้เนี่ยประมาณ ตีหนึ่ง เศษๆนะครับ ก็ได้มี คนร้าย ได้ใช้รถกระบะเนี่ยเป็นยานพาหนะ แล้วก็ใช้อาวุธปืนสงครามนะครับ ยิงถล่มเข้าใส่บ้านพักอาศัยของผมซึ่งตั้งอยู่บนถนนเทศบาล 5 อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ โดยในการยิงถล่มในครั้งนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจ จากกองพิสูจน์หลักฐานที่ตรังนับปลอกกระสุนปืนได้ทั้งสิ้น 26 นัด เป็นกระสุนปืน M16 22 นัด เป็นกระสุนปืน 11 มม. อีก 4 นัด โดยอาวุธปืนทั้งสองชนิดเนี่ย เป็นอาวุธปืนที่ใช้ใน ราชการสงครามนะครับ การยิงอาวุธที่เป็นอาวุธสงครามเข้าใส่บ้านพักของผมเนี่ย เป็นการยิงเข้าไป ในบริเวณซึ่งเป็นต้นไม้และสวนกับตัวบ้าน นับเฉพาะกระสุน ที่ไปโดน ต้นไม้กับบริเวณบ้านนะครับ ได้ทั้งสิ้นเนี่ย17 จุดด้วยกัน แล้วก็ โดนตึกที่อยู่ด้านข้างซึ่งเป็นสาขาพัก ในส่วนที่เหลือนะครับ โดยขณะที่เกิดเหตุเนี่ย ในบ้านมีคุณแม่ของผมซึ่งอายุ 80 ปีแล้ว นอนอยู่ในบ้านดังกล่าว แล้วก็มีภรรยาลูกคนเล็กของผมก็อยู่ที่บ้านด้วย แต่ว่าผลจากการยิงเมื่อคืน ไม่ได้ทำให้เกิด การบาดเจ็บหรือล้มตายเพราะไม่ได้โดนตัวบุคคลนะครับ ที่สำคัญก็คือจุดที่เกิดเหตุที่บ้านของผมเนี่ยอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธร อำเภอห้วยยอดเพียง600 เมตรเท่านั้น เพียง600 เมตรเท่านั้น ซึ่งการกระทำนี้ต้องถือว่ามีความอุกอาจอย่างยิ่ง จากการดูโทรทัศน์วงจรปิดซึ่งติดอยู่ที่หน้าบ้าน เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนร้ายนั้นใช้รถกระบะนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งในซุ่มอยู่ที่ หลังรถกระบะ แล้วก็จอดรถยิงในลักษณะที่ตั้งใจยิงเข้าไป ในบ้านอย่างชัดเจนนะครับ ผมพยายามจะคิดว่า นี่เป็นเพียงแค่การข่มขู่ การทำหน้าที่ของผมหรือไม่ แต่ผมไม่อาจจะคิดว่าเป็นการข่มขู่ได้ครับ เพราะวิถีกระสุนที่ยิงเข้าไปนั้น เป็นวิถีกระสุนในระดับร่างกายมนุษย์ เพราะว่ามีกระสุนบางส่วนเนี่ย ไปโดนตะเกียงหินประดับสวนซึ่งมีความสูงขนาดเอวของคนเท่านั้นเอง รวมทั้งมีอยู่จำนวนหนึ่ง โดนตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ซึ่งต่อจอดติดอยู่กับ ข้างบ้านของผมที่คนร้ายได้ยิงอาวุธสงครามเข้าไปนะครับ ซึ่งการยิงเมื่อคืนนี้เนี่ย การยิงเข้าไปในบ้านถึง10 กว่านัด ผมเชื่อว่า คนร้ายนั้นหวังผลที่ต้องให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่บ้านมี ยามรักษาความปลอดภัยอยู่2 คน บังเอิญว่าตอนจุดเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่ศาลารับแขกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอยู่บนถนน อีกทางหนึ่งของตัวบ้านนะครับก็เลยไม่โดนด้วย